ดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดคิ้วโป่งล้อนะคะสำหรับ Mitsubishi TRITON นะคะ งานติดตั้งคิ้วล้อของที่ร้านนะคะ จะมีซีลซิลิโคนให้ค่ะทำให้ติดแน่นทนนานค่ะ ไม่หลุดลอกง่ายๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใส่ตั้งแต่ตัวชุดครอบไฟหน้าไฟท้ายกันชนท้ายแบบออฟโรดค่ะ คิ้วโป่งล้อ บันไดข้างแบบเกือกม้านะคะ กันศาสตร์ขอบประตูค่ะ สำหรับงานกันชนท้ายของเรานะคะ สามารถลากได้ สองถึงสาม ตันค่ะ มีสำหรับรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ